I we I we อยากจะเปลี่ยนจาก I เป็น we หลับตาสิที่รัก ในวงแขนของฉัน 넌 어딘가 묘해 뭔가
La nuit qui tombe sur le précipice, c'est ça la vie qui passe, petit poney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 , c'est tout gris, petit petit poney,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  c'est tout gris.
โอ้โห งานละเอียดก็มานะครับเดี๋ยวจับผ้าปิดอัน <laughs> นี่เขาเก็บรายละเอียดดีมากเลยร้านนี้ อยากแนะนำทุกคนนะ นี่ เอาสิ เอาสิ
น่ารักแต่แต่ผมเออ ได้ครับ
ของดีเลยเนาะ ก็ของมีประโยชน์
เร็วสุดเลย
อะไรคือแบบ
โอ้ยคุณเขานวดดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องทำแล้วเสื้อผ้ามาทำงานนวดดีกว่า มาทายกันนะคะว่าชาเม่กล่องเนี้ยคืออะไร ใบให้นิดนึงนะคะ แบบว่าช่วยให้ผิวใสผิวโกลว์ทายกันถูกไหม แต่ขออุบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวโบจะมาเฉลย รอติดตามกันด้วยนะคะ
我开始美丽的际遇，你来自东和西。
身旁青涩的柠檬味道，哦哦，可嗅到仲夏柠叶香。
Or worldly acclaim. I just wanna be the one you love.
ที่ท่านจะได้ oppo นะจ๊ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตะล็อกตอกแตกแม่หมดเงินไปสองแสนผมอ่ะ อืมตะล็อกตอกแตกค่ากับข้าวอีกสามแสน ไงเพื่อน
เราเรายืนอยู่บนแขนได้ไหม
ไงเพื่อน
โอ้ยอ้าวค้าง
น่าจะเป็นอย่างนี้น่า
ไงเพื่อน โอ้โห
อีช้า
สู้กันสู้กัน
Two in the air and then just go, kitty go, kitty go, kitty go, and just ride, kitty ride.